เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชาวตลาดทรัพย์สิน และพ่อค้าแม่ค้าตลาดทรัพย์สินสุพรรณบุรี ร่วมใจกันจัดงานทำบุญตลาดทรัพย์สิน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยได้รับเกียรติจาก ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี พร้อมด้วยนายวิศิษฐ์ ศรีสุพรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี และสมาชิกสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี ร่วมงานทำบุญตลาดทรัพย์สิน ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้ด้วย ณ ตลาดทรัพย์สินสุพรรณบุรี